น้ำมนต์เป็นอะไรไปอ่ะพี่กันเขาบอกว่าแกกับพี่พาดอ่ะ happy ending กันไปแล้วไม่ใช่หรอแล้วทำไมถึงทำหน้าเหวี่ยงอย่างเงี้ย
ไม่ได้วีนไม่ได้เหวี่ยงอะไรทั้งนั้นแหละพี่พาดอะชอบทำตามใจตัวเองอยู่เรื่อยเลยไม่คิดถึงผลที่จะตามมา
แกนี่มีเรื่องกับพี่พาดได้ทุกวี่ทุกวันเลยนะแล้วอย่างนี้จะคบกันยืดยาวไหมอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ตอนนี้คบกันแบบไหนฉันยังไม่รู้เลย
เฮ้ยนี่แกกำลังจะบอกว่าแกกับพี่พาดอ่ะเป็นมากกว่าเพื่อนหรือไม่ใช่แฟนงั้นหรอ เฮ้ยน้ำมนต์แกหยุดเลย ฉันขอร้องที่เธอว่ะไอ้คำพูดเสลอเสลอแบบเนี้ยนะมันเอาไว้ใช้สำหรับคนที่กลัวการผูกมัด นี่แกจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นแฟนก็เลือกเอาสักอย่างสิวะทำตัวครึ่งๆกลางๆอย่างนั้นน่ะ
เออก็ได้ก็ได้ ตอนนี้ฉันกับพี่พาดอะเป็นแฟนกัน แต่อาจจะกลับมาเป็นเพื่อนกันก็ได้ ใครจะไปรู้ เรื่องแบบนี้ไม่มีอะไรแน่นอนหรอก มีน
แกรีบไปอาบน้ำเผื่อที่ดื้ออย่างนี้มันก็หนาวมากเลยนะเว้ย
น้ำมนต์ก็ไม่มีอ่ะ
ขอร้องเลยนะแกรีบไปอาบน้ำเพราะฉันง่วงมากเลยแกโอเคนะ เชิญเลยค่ะ ไปเลยไปเลยเออแหละ อุ้ยน้ำมนต์น้ำมนต์เสร็จหรือยังเนี่ยฉันหนาวจะตายอยู่แล้วเว้ยเสร็จยังน้ำมนต์
แป๊บนึงจะเสร็จแล้ว
โอ้ยหนาวจะตายแล้วเว้ย
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพี่รอน้ำมนต์เอง ไปเถอะ
เดี๋ยวน้ำมนต์เขาจะว่า
ไปเถอะมีน
มีนเสื้อเนี่ยมันติดยังไงก็ไม่รู้หนาวก็หนาวเนี่ย
มาเดี๋ยวพี่ใส่ให้
พี่พาด
ถือไว้ ถ้าพี่พูดอะไรให้น้ำมนต์โกรธอ่ะ พี่ขอโทษนะ
ถ้ากลับไปพี่พาดต้องคุยกับคุณชายทัศน์ให้เข้าใจนะคะ ถ้าพี่พาดยังดื้ออยู่อีก เราไม่ต้องมาคุยกันแล้วนะ
ทำไมน้ำมนต์ต้องสนใจด้วยว่าพี่ทัศน์คิดกับพี่ยังไง จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเราสองคนเลยนะ
น้ำมนต์ไม่รู้จะพูดยังไง ถ้าเกิดพี่พาดไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเข้าใจ
น้ำมนต์ ยังไงพี่ก็ไม่ยอมให้พี่ทัศน์มาขัดขวางความรักที่เรามีให้กันหรอก
ที่พี่พาดเปลี่ยนใจมาคบกับน้ำมนต์เนี่ย พี่พาดรักน้ำมนต์จริงหรือเปล่าคะ
ทำไมน้ำมนต์ถามอย่างนั้นนะ
ก็น้ำมนต์เริ่มไม่แน่ใจว่าพี่พาดคนที่บอกว่ารักน้ำมนต์กับเกลียดน้ำมนต์ คนไหนคือตัวจริงกันแน่
ที่พี่ต้องการที่จะอยู่ห่างๆเธอ เป็นเพราะพี่ต้องการที่จะปกป้องเธอนะ
แล้วตอนนี้พี่พาดปกป้องน้ำมนต์ได้แล้วเหรอคะ พี่พาดจะทำยังไงถ้าเกิดคุณชายทัศน์จับได้ขึ้นมา พี่พาดจะโกหกเสเพไปวันๆ มันไม่ช่วยทำอะไรให้ดีขึ้นหรอกนะคะ มันจะมีแต่ทำให้ทุกอย่างแย่ลง รวมทั้งเรื่องของเราสองคน